โอ้โหบ่ายสองครึ่งยังไม่ได้กินรับประทานข้าวเช้าเลยนะคะ วันนี้มากินนี่ เขียวหวานไก่ นี่วันนี้เราจะมาลองอันนี้ อันนี้มันมาใหม่ตัวเนี้ย หนังไก่กรอบโอ้ my god มันยอดมาก โอ้ยไม่ต้องเอามือจ้วงนะคะ มือจกอ่ะ
มายัง
อื
กดยากที่ไหนงั้นต้องแบบ
ม
ก็ลงมาทีละต้นสองต้นสามต้นเนี้ย แล้วเอาได้อ่ะ
เอามาแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันกดยากหน่อยนึง กดยากหน่อย
แซ่บมากหนังไก่กรอบ เอาเก้าโอเค จะเอาน้ำมากินได้แล้ว
ขี้เกียจแล้ว
วันนี้นะคะ เป็นชุดที่เราแบบตัดเองนะคะ ชุดเราตัดเองนะคะ เล็บเล็บถลอกมาแล้วค่ะ เล็บก็ไม่ได้ทา